สวัสดีครับ ก็วันนี้มารอถ่ายขบวน สองห้าสี่ นะครับ ก็มีคนรถไฟคนหนึ่งนะครับที่มากับขบวนนี้นะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
นี่นะครับ นี่ น้องไมเนอร์นะครับนี่อ่ะ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่
ส่งก๋วยเตี๋ยวตามระเบียบนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีธนบุรีค่ะ
สวัสดีครับ นี่นะครับ ก็มารอรับน้องไมเนอร์นะครับ ที่สถานีราชบุรีนะครับ เมื่อกี้คุย <laughs> คุยกับพี่โดม หันไป หวีดมาแล้ว โอ้โห อันนี้ก็มาจากหัวหินเลยใช่ไหม ไปเที่ยวมานะครับ เนี่ยแอบหนี แอบหนีเจ้านายไปเที่ยว
เขาบอกวันนี้เขาจะ
ไม่ได้นัดไว้
อ๋อ อืม ก็ รอส่งขบวน สองห้าสี่ ออกจากสถานีนะครับ วันนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เลือกตู้ท้ายเลยเหรอ
คือคือขึ้นตั้งแต่ตู้แรก แต่ไม่มีที่นั่งก็เลยมาได้ตู้สุดท้าย
อ๋อ อืม นี่แหละ รถหลังสวนคนเยอะอย่างเงี้ยแหละนะ โอเค
สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วยสถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอเค ตอนนี้ขบวน สองห้าสี่ ก็ออกจากสถานีราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะไปเข้าจอด ที่อยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์เป็นที่ต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ